คนตอนนี้ผมเดินมาถึงแล้วนะ แต่ผมเจอผู้นำพงมากับใครไม่รู้นะ สวัสดีครับผู้นำพง
ใจและเจ้าก็ไปบอกกับ เพื่อนๆของเจ้าด้วย
ครับ
พี่ๆของเจ้า
ได้ครับผู้นำพงครับ
อะไรใช่ไหม นางวันเพ็ญ และที่สำคัญ ข้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคนนะ ทุกคนครับ ซึ่งผมจะกลับไปที่ ป่าแห่งหนึ่งนะวันนี้ เพราะว่าผมเนี่ย มีเรื่องจำเป็นมากๆที่จะต้องไปตรงนั้นนะ เพราะว่า ผู้นำพง ให้ผมไปรับของอะไรที่นั่นหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขาบอกว่าเขามีอะไรจะให้ผมดูนะ ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งของหรือเป็นอะไร ก็ทุกคนครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะว่าจะคืออะไร หรือจะเป็นกำไลหยกที่ผู้นำพงกับน้องจำปาเอามาให้ผม ครั้งที่แล้วที่บ้านนะ แต่ผมก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่เอาไปให้ผมที่บ้านนะครับทุกคน โอเค ในเมื่อเขาให้ผมมาที่นี่ผมก็ต้อง มาตามที่เขาบอกนะครับทุกคน โอเค ก็ทุกคนครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ ฝากพี่ๆทุกคนนะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพี่ๆทุกคนเนี่ยได้รับชมกันนะครับทุกคนนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคน โอเค พร้อมแล้วเดินทางกันเลยดีกว่าไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเองก็ เดินทางมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่าป่าที่ผมอยู่ตอนนี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะ และอย่าง พวก ป่าไผ่แห้งๆไม่ค่อยมีนะส่วนมากตรงนี้จะเขียวเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับทุกคนนะ ก็ ต้องบอกเลยว่าป่าแห่งนี้เป็น เขตของ เมืองลับแลก็ว่าได้นะครับทุกคนนะเพราะว่าผมเองก็เข้ามาในเขตป่าเมืองลับแลละ นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ มองไปทางไหนเนี่ยก็ดูแบบ สบายตามากเลยนะเพราะว่ามันดูเขียวไปหมดดูแล้วเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับทุกคนนะ ก็แต่ก็มีบางจุดนะที่ แห้ง นะครับทุกคนมันไม่ได้เขียวว่าตลอด ป่านะมันก็ยังพอมีจุดเขียวๆเนี่ย ไอ้จุดแห้งๆเนี่ยให้เราได้ดูนะให้ได้เห็น นะครับ ก็ดูทุกคนต้นไม้ ต้นใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ เหมาะกับการทำห้างมากเลยนะ เสียงนกอะไรก็ไม่รู้นะร้องดังมากๆเลยทุกคน ร้องดังทั่วป่าเลย โอเคทุกคนผมไม่รู้ว่าเป็น ดอกอะไรนะน่าเป็นดอกหญ้าหรือเปล่านะที่มันขึ้นตามป่าเจอไหมทุกคนม่วงๆเนี่ยเป็นดอกไม้นะ ดอกหญ้าหรือเปล่าแต่ดูจากสีแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับทุกคนนะ ขึ้นค่อนข้างเยอะมากๆนะครับนูน เต็มเลย นะครับทุกคน นี่ก็สวยงามนะ โอเค ทุกคน เหมือนผมจะ รู้สึกเหมือนมีอะไรตามผมมาเลยนะ ไม่เป็นไรทุกคนผมมีของดีติดตัวมาแล้วก็ อาวุธนะ อะไรมันเนี่ย ทุกคนเจอไหม เจอตรงนี้ไหม มีกลิ่นด้วยนะค่อนข้างที่จะ เน่ามากอะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นซากของ นายพรานหรือเปล่าที่มานอนเสียชีวิตที่นี่นะ น่าหลายปีแล้วแหละทุกคนเพราะว่าไม่เห็น อะไรเลยนะนอกจากเสื้อตัวนี้แต่มีกลิ่นเน่าเหม็น นะครับ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเดินทางกันเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงระหว่างเดินทางนี้ก็ฮะจะแพน ธรรมชาติให้ดูกันด้วยนะว่าในเขตป่าลับแลตอนนี้เนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะ ไม่เหมือนป่าแถวบ้านนะที่ตอนนี้กำลังแห้งแล้งเรื่อยๆเลยนะ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะดังมากเลยตอนนี้ เหมือนกำลังมุ่งหน้ามาฝั่งนี้ พวก ทหารลาดตระเวน พม่าหรือเปล่านะที่ คอยตรวจดูพื้นที่อย่างนี้นะ นะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่านะ ไว้ใกล้ถึงจุดที่ผมเนี่ย จะไปเจอผู้นำพงแล้วผมค่อยอัปเดตให้ดูกันอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับทุกคนนะตอนนี้ก็ขอเซฟพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยแล้วก็ จะขอรีบเดินทางนะ ก็เดี๋ยวต้องเข้าไปในตรงนี้ละทุกคนนะ ไว้พบกันนะครับทุกคนนะก็ ฝากพี่ๆทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนนะก็เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้เราเนี่ย ได้ทำคลิปต่อๆไปกับพี่ๆทุกคนได้รับชมกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนนะโอเคไว้พบกันนะครับทุกคนไปเดินทางลุย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงจุดที่ ใกล้จะถึงกับที่ผู้นำพงไว้ให้ผมมาแล้วนะ ร่องรอยของใครก็ไม่รู้นะมาฟันไว้ทุกคนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเดินป่าหรือเปล่านะทำร่องรอยไว้ นะ ต้นมะเดื่อป่านี่ทุกคนเนี่ย ไม่รู้ว่า กินได้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมเคยได้ยินว่าลูกมะเดื่อ เนี่ยก็กินกันนะแต่ไม่รู้ว่ากินกันแบบไหน นะครับทุกคน โอเคทุกคนเหมือนตรงนี้จะเป็นร่องห้วยเก่าหรือเปล่านะ น่าเป็นร่องห้วยเก่าทุกคน ทุกคน เดี๋ยวผมขอ นั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเองก็ ต้องเดินทาง อีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะถึงนะเดินไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งก็ถึงละนะครับทุกคน ก็เดี๋ยว ผมขอ ทำธุระก่อนนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว นะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวก็ไว้พบกันตอนที่ผม ถึงที่ตรงนั้นเลยนะครับผมจะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะ เสียงสัตว์ป่าหรือเปล่ากำลังเดินทางอยู่ กำลังเดินหาคุยอะไรหรือเปล่านะ เสียงมันดังออกมาเลย โอเคทุกคนไป คนตอนนี้ผมเดินมาถึงแล้วนะ แต่ผมเจอผู้นำพงมากับใครไม่รู้นะ สวัสดีครับผู้นำพง
นี่ข้าเอง
ครับ
ไม่ต้องพูดดัง อยู่กันแค่นี้
ได้ครับผู้นำพง
อย่าส่งเสียงเกินไป
ครับ
สัตว์ป่ามันจะตกใจชายกิจ
ครับผู้นำพงครับข้างหลังผู้นำพงนี้ใครครับ
เจ้าจำได้ไหมนางวันเพ็ญไง
นางวันเพ็ญอ๋อ
นี่นางวันเพ็ญ
แล้วทำไมถึงมากับผู้นำพงล่ะครับ
วันนี้ เนี่ยเดี๋ยวข้าจะมาเล่าให้เจ้าฟัง
ได้ครับผู้นำพง
ข้าจะมาพูดให้เจ้าฟัง
ครับ
พวกเจ้าจะได้เข้าใจและเจ้าก็ไปบอกกับ เพื่อนๆของเจ้าด้วย
ครับ
พี่ๆของเจ้า
ได้ครับผู้นำพงครับ
ข้า กำลังจะปล่อยตัวนางวันเพ็ญเป็นอิสระแล้ว
ทำไมครับท่านผู้นำพงครับแล้วมันจะไม่ มาทำร้ายคนอื่นเหรอครับ
ไม่ต้องกลัว มันกลับตัวกลับใจ มันพร้อม จะช่วยเหลือแล้วก็ทำความดี เจ้าไม่ต้องห่วงเรื่องนี้
ครับ
มันไม่กล้าทำอีกแล้วมันรู้ดีถ้ามันทำผิดอีกมันจะโดนอะไรใช่ไหม นางวันเพ็ญ
อือ
และที่สำคัญ ข้า อยากให้พวกเจ้าให้อภัยนาง
ครับผู้นำพงครับ ก็พร้อมที่จะให้อภัยครับ
แต่ ไอ้เพชร ข้ายังปล่อยตัวมันไม่ได้ มันร้ายกาจน่ากลัวเกินไป
ครับ
ตอนนี้เหมือนมันจะบ้าคลั่งไปแล้ว
แล้วนางวันเพ็ญทำใจได้แล้วใช่ไหมครับเรื่องของไอ้เพชร
นางทำใจได้
ครับ
เจ้าสามารถเริ่มชีวิตใหม่ได้นะวันเพ็ญ ไม่ต้องจมปักอยู่กับคนชั่ว มันไม่ได้ช่วยชีวิตเจ้าดีขึ้นเข้าใจไหม ข้าเชื่อว่าเจ้าเป็นคนดีเพียงแค่เจ้าหลงไหลในผัวเจ้าเลยทำให้เจ้าเป็นคิดแบบนี้ทำชั่วแบบนี้ เข้าใจไหม
วันเพ็ญถ้าขาดเหลืออะไรหรือจะให้ช่วยเหลืออะไรก็บอกผมได้นะผมพร้อมที่จะช่วยเหลือ แต่ถ้า คิดไม่ซื่อทำอะไรไม่ดีเนี่ยอย่าหวังว่าผมจะช่วยเหลือนะ
ไม่ต้องเข้าใครหาใคร
มันจะไปไหนเนี่ยนางวันเพ็ญ
ปล่อยนางไป และอย่าไปทำชั่วอีกละ กลับไปที่หมู่บ้านของของเจ้าซะวันเพ็ญ
ผู้นำพงษ์ครับก็ต้องขอบคุณผู้นำพงษ์มากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผม ขอทำอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหมครับผู้นำพงษ์
ได้
คือตอนนี้เนี่ย ผมอยากจะได้ หยกมรกตเพิ่มอีกสักหน่อยจะได้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านก็สนใจครับผู้นำพงษ์ พอจะ ผมพอจะขอเพิ่มได้ไหมครับ
ข้าให้ได้อยู่แล้ว
ครับขอบคุณมากๆครับ
แต่ เจ้าก็ต้อง ทำอะไรแลกกับข้าสิ
ได้ครับผู้นำพงษ์ครับ
ถูกต้องไหม
ถูกครับ
ของฟรีไม่มีอยู่แล้วถูกไหม
ถูกครับผู้นำพงษ์ครับผมเข้าใจครับ เราอยากจะได้ของอะไรเราก็ต้องมี การแลกเปลี่ยน เพื่อตอบแทนสิ่งที่เราจะได้ครับผู้นำพงษ์ครับ
เอาแบบนี้ไหมล่ะ เพื่อเป็นการตอบแทน เจ้าจะเข้าไปเหมืองลับแลกับข้าไหมล่ะ
ได้ครับผู้นำพงษ์ครับ
ไปช่วยเหลือข้า
ให้ให้ผมช่วยเหลืออะไรบอกผมได้
ในสิ่งที่ข้าทำไม่ไหว
ได้ครับผู้นำพงษ์ครับ โอเคครับก็ตามที่ผู้นำพงษ์บอกเลยครับว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เมืองลับแล
เดี๋ยวข้านำมาให้อีกครั้ง
ได้ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวข้าให้ในเมืองของข้าก็ได้
ได้ครับผู้นำพงษ์ครับขอบคุณมากๆนะครับ ก็งั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ
เอออย่าลืมละบอกพวกพวกของเจ้าด้วย
ครับ
ว่านางวันเพ็ญมันกลับใจแล้ว
ได้ครับผู้นำพงษ์ครับ
มีอะไรให้มันช่วยเหลือก็บอกมัน
ได้ โอเคครับผู้นำพงษ์สวัสดีครับผู้นำพงษ์ผม
อย่าลืมละ
ขอตัวกลับก่อนนะครับ ครับผมไม่ลืมครับผู้นำพงษ์
อืม
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมเนี่ยได้ยินเรื่องที่ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะเพราะว่านางวันเพ็ญตอนนี้ ได้หลุดพ้นออกมาจากเมืองลับแลแล้วมันก็กลับตัวกลับใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับทุกคนนะ ผมได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกว่า สบายใจขึ้นมาก ผมก็ได้บอกกับนางวันเพ็ญนะว่าถ้าขาดเหลืออะไรให้ผมช่วยเหลืออะไรก็บอกผมได้ผมพร้อมที่จะช่วยเหลือ แต่ถ้าคิดไม่ซื่อหรือ ยังทำแบบเดิมผมอาจจะปิดชีพไปเลยก็ได้นะผู้นำพงศ์ก็บอกว่าถ้ามันทำอีกมันก็จะโดนหนักกว่าเดิม เป็นร้อยเท่านะโอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะแล้วก็ให้กำลังใจผมก็วันนี้ได้มาเจอนางวันเพ็ญผู้นำพงษ์ นะอุ้ย เสียงอะไรวะผมว่าเริ่มจะ สถานการณ์ไม่ค่อยดีละเดี๋ยวขอตัวปิดคลิปและเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับทุกคนนะไว้พบกันคลิปหน้า นะโอเคทุกคน สวัสดีครับไป